เรามาเคาะประตูป๊อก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 ก่อนว่าบ่ฮู้จักว่าเราเคาะดอกแล้วเปิดประตูออกมาเอ้าปูลุกได้บ่ปู ลุกได้ตัวแล้วว่า
<laughs> ปู่ฤาษีนี่บ่
ไปพ่อพาไปเบิ่งเงินของเก่าว่าซั่นอยู่ไสล่ะปานไปได้เบิ่งกันนั่งอยู่นี่หลายปีแล้วนะไปได้สบายท่านนี้แล้วว่า
อ๋อ
ไม่ได้สบายท่านเราได้ย่างไปย่างเฮ้ย ย่างพ่อกันย่างไปหลังบวชเห็นพระทองคำเหลี่ยมยุบยับยุบยับอยู่ครับอันเงิน พระเงินพระทองไหม
เอ้าบ่อยู่แม่นหลังโบสถ์ท่านไปเบิ่งไปบัดนี้แต่
มองโน่นหมอเนี่ยไปจักเทีย
ห้วยมาไปเบิ่งทำแม่ซั่น
มองโน่นมันฟังนั่นเด้อมองโพ้นโน่นจงกล่อมอยู่หลังโบสถ์ละ
อยู่หลังโบสถ์
มันสิโน่นของมันสิโน่นของหมู่เราหัน
โอ้ยพอแล้วสิ เราต้องบอกอันใดอันหนึ่งนี่ล่ะ
โน่นจงกล่อมนั่นละ
พระทองคำบ่ติ
พระทองคำมันว่าพระทองคำ
ปู่
เหลี่ยมยุ่งยิบยุ่งยิบด้วย
โอ้ไปเบิ่งน้ำเล่าพุ่นบ่
ไปแล้วเนาะย่างไปแล้วกัน
องค์ใหญ่บ่ล่ะ
หลายทั้งอุ่งใหญ่อุ่งน้อย
โอ้อยู่หลังโบสถ์
แมน
โอ้สิได้พา FC ไปเบิ่งดุนแล้ว
ไปจุดขอหาน้อยมองหันลาคันไปจุด
เดี๋ยวไปขอหาหน่อย อันนี้ พระอาจารย์เราสิขอเลขไงน้ำปูฤาษีให้เด้อพี่น้อง ปู่ฤาษีบุญมี จ้านี่ล่ะปู่ฤาษีบุญมี ที่ให้โชคอันเล่าให้จักงวดแล้วก็ฮือพระอาจารย์
ห้วยหลายงวดแล้วดิ
หายได้หลายงวดแล้วดิเนาะโอ้ย
เอามาคุณเรียกว่าดอก โอ้ยบ่ว่าดอกว่านำบ่มีเลย แกงหม่องยางดี
ปู่บุญมีนี่เล่ามาเคาะประตูว่าติ
ละบ่จักว่าเราดอกก็ได้ปอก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 ก็เลย ออกมาซองเบิ่งเอ้า ปูลุกขึ้นมาหยังว่าซั่นเอ้าฝันก็เป็นฝันเนาะ
ค่ะ
ปูลุกขึ้นมาหยังว่าซั่น โอ้ยมาชวนลูกพระไปเบิ่งของดีซั่นแต่ว่า ของดีอยู่ไสละบาทนี่สิไปได้บ่นั่งอยู่นี่พันปีแล้วคือว่านั่งอยู่นี่500ปีแล้วซั่นเนาะ ไปได้ว่าซั่นนี่แล้วว่าเราก็สิมีร่างของเรานี่เหนือเนาะ
จ้า
ไปได้ว่าซั่นนี่แล้วว่าแล้วก็ไปสิพายางแล้วก็ยางก็ไปฮอดหลังโบสถ์พุ่นละ ไปฮอดหลังโบสถ์มีแต่พระทองคำพระเงินเหลี่ยมนุ่มยับนุ่มยับอยู่ไหม
อืม
ไปฮอดหลังโบสถ์มันพาไปเมื่อคืนนี่ไปเห็นยางสวยงามดูดิดาเชียงเลข58กับ90
เสียงเลข58กับ90
แม่นนี่เลขฝันนี่
อืม
ก็อธิษฐานว่า คันมันที่เป็นจังไดก็ให้ฝันเกี่ยวฝันนั่นฝันเห็นอันนั้นเห็นฝันเห็นอันนี้นะ
อื
ก็เลยฝันเกี่ยวเมื่อคืน
ม
เฮาก็ฉลาดจมปากจมคออยู่ดิเนาะ
จะสลัดจมปากจมก้อ
จมเอานะ
ก็เลยฝันเกี่ยว
ก็เลยฝันเกี่ยว
พระอาจารย์นั่นเสียงเลขอัน58
แม่น58กับ90บาดนี้มันจังไดเอาความฝันมันคือกันจังได๋แท้ ฟาดค่าของเขาเจ้าถือเรียกน้ำอยู่บันแดงร้านสุรัตน์บ่
ค่ะ
ร้านสุรัตน์วัสดุก่อสร้างมันถือเรียกน้ำอยู่บันแดงมันเอาสีมาถวาย4ถัง มาในค่าของก็ลงตัวเดียวกันนี่แหม่
ค่ะ ค่าของก็ลง90
90ว่ามันแต่งออกกับความฝันมันขึ้นเหนือรวด
อืม
โมจักว่าเขาเจ้าเสียวมาถวายนี่นี่
90 58กับ90
แม่น
พระอาจารย์เสี่ยงแล้วก็ฝันเห็นปู่ฤาษีเนาะ ฝันว่าปู่เพิ่นพาย่างไปเบิ่งอันของดีอยู่หลังโบสถ์
แม่น เพิ่นส่วน
เพิ่นชวน
เพิ่นส่วน ว่าลูกพระสิพาไปเบิ่งของดีว่าซั่นนะว่า
ไป
ไปเบิ่งของดีอิหยังได คือเห็นหลายแล้วมันสิมีอีกอยู่บ่ผมว่า เฮ้ยไปเบิ่งดีว่าหันระวังสิแหม
อืม
ไปเบิ่งดีว่าหันว่าซั่น ไปพออันไปพอสิย่าง ไหวอยู่บ่อยู่นี่500ปีแล้วนั่งอยู่สิไหวว่าซั่นเนี่ยเราว่า
อืม
<laughs> แล้วก็ได้สร้างสังมากันต่อก็ย่างกับเราไป ไปแล้ววันนี้มันไปแล้วมันไป นั่นล่ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งว่าซั่นอยู่ข้างเจอยู่ข้างกันโบสถ์ข้างเจดีย์แล้วก็ไปเหลี่ยมยุ่มยับยุ่มยับอยู่
อืม
ไปเห็นแล้ว ปู่ก็บ่เว้าอิหยังอีกเลยบ่เจ้าค่ะ
เพิ่นก็มีแต่แนะนำว่าพระอันนั้นอยู่นี่จักปีพระอันนี้อันนี้อยู่นี่จักปีจังซี่นะ
จังไดล่ะบัดนี้จักปี
มันก็จำบ่ได้แล้ว
แม่มันนี่
ข้อยก็คิดว่าแม่นฝนตกนี่มันขึ้นบ่มบ่ม แม่งน้ำท่วมวัดละบาดนี่วะตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าถามหมู่ฝนบ่ตกว่าซั่นมื้อคืนนี่เอา
<laughs>
<laughs> โอ้
ว่าแม่นแม่นอีหลีบ่ได้มันเจ้าของฝันบ่
เจ้าของฝัน
<laughs>
ไม่ ฝนตกตอนมื้อแลงวานนี่มื้อคืนเขาฝันเกี่ยวกับปูนี่ล่ะ มันป้าฝนตกบุ่ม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 อยู่ แม่งน้ำท่วมวัดละบาดนี่วะตกโดนนี่ดิจนว่าตื่นยังบ่ได้เช้าอยู่ บาดตื่นแล้วมื้อเช้าว่าไปรอเปิดไฟถามหมู่เอาน้ำคือบ่มีจักเม็ดเนาะบาดนี่วะ ถามว่า ฝนก็ตกแค่ที่เมื่อคืนนี่ตกกูสายตกแต่เมื่อวานนี่ว่าซั่นอ้าวฝันแล้วบาดนี่วะ
ฝันว่าฝนตก
ปูมันดึงกิดไปนำมื้อซื่อดอก ปูมันดึงกิดไปนำมื้อซื่อดอกก็เลยไปนำกันหลอดๆ
ไปเห็นฮอดอันพระพุทธรูปทองคำอยู่หลังโบสถ์
แม่นอยู่หลังโบสถ์อยู่ข้างฝั่งตะวันตกฝั่งนั่น
เฮาสิ
โอ้หลายดีดิ
บ่
หลายดี
สิตีว่าจั่งใดล่ะ
มันก็เสียงเลขซุมนี้มันสิบ่แม่น
โอเสี่ยงเลข
ของเสี่ยง
เสียง
แล้ว
เลข
เลขฝันนี่แหม
ว่าติ โอเสี่ยงเลขฝัน ก็บ่ได้ตีละซ้ำย้ำละเนาะย้ำเลข 58กับอัน09นี่ละเนาะ
แม่น แม่น
90นี่ละเนาะ
แม่น
คือว่าย้ำแล้วบ่ได้เสี่ยงบ่มีโตใดอีกเนาะ
แม่น
จ้าโอ้ ถือซะว่าปู่เพิ่นมาย้ำให้เนาะ
เกต3 7 9 0ค่าของเพิ่นเนาะมันก็มาขอนกับความฝันพอดีสมนัดกันไว้เว้ย
ค่าของ 90ว่าแต่
เอ้
ลงโตเป๊ะ
แม่น
พระอาจารย์เขียนเสียงฝันว่าได้ไปเบิ่ง พระพุทธรูปทองคำกับปู่
แม่น
ตื่นยามมื้อเช้ามาผัด เพิ่นผัดเอาของมาถวายผัดบิลค่าของผัดมาลงตัวกับเลขที่พระอาจารย์ เขียนเสียงเนาะค่ะ
อืม
แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้อง FC เอ้ย
แม่นอืม
คือซ้ำปู่บุญมีนี่มาย้ำให้แล้วนี่ล่ะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าพระอาจารย์จมปากว่า
อืม
คันหาเทียเลขชุดนี้สิเข้าให้ฝันว่าได้ของไปเห็นของเห็นหยัง
แม่นก็คือผมเคยเว้าหั่นล่ะ ผมก็เคยเว้า ทุกอย่างทุกอย่างก็ได้ที่ผมถูกฝันมา
จ้ะเลยฝันเห็นนั่นพระพุทธรูปทองคำอยู่หลังโบสถ์
นี่แหละ อืม แม่นเลขแมวมือนั่นก็อยู่นี่ล่ะเนาะ
จ้าอยู่นี่คือ
โอ้เล่นดีนี่แมวน้อยเฮาก็ได้เนาะ
โอ้คนเบิ่งหลายเด้อ
โอ้ฮอดบ่ย้านคนวะนี่
เพิ่นอยากให้เพิ่นอยากสร้าง
แม่นเออ
เพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นอยากสร้างเพิ่นอยากให้
อืม แม่น
จ้าละพี่น้อง
อืม
FC ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อมันถึงเพลแล้วพระอาจารย์เพิ่นสิไปสันเพลจ้า
อืม
นั่นล่ะผู้ให้ ผู้มาย้ำเลขให้พี่น้อง
แม่น
ปู่ฤาษีบุญมีเคาะ
อืม อืม
ประตูโป้งโป้งเลยว่าซั่น
อืม
<laughs> จนเคาะประตู
เอาเบิ่งท้ายเพิ่นจักหน่อยดูมีหยังบ่
จ้ะ เออเบิ่งท้ายเพิ่นแหน่เทียเพิ่นให้
นี่ล่ะ 512มันอยู่ในนี่รางวัลนึงหั่น
512อยู่ท้ายนี่เด้
ให้เด้อพ่อให้เด้อ
อ ให้พี่น้อง FC เด
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง FC เอ้ยพระอาจารย์เพิ่นก็ว่า
้อปู่เอ้ย
ปู่เพิ่นให้ อยู่ใต้ฐานเพิ่นนี่ล่ะ
อืม อืม
เห็นบ่พี่น้อง FC
ต้องแคปไปนอนเบิ่งพุ่นแล้ว ตัวใดล่ะพระอาจารย์สิอยู่นั่น
อืมอืมอืม
ตัวใด
นี่ เบิ่งเอาโลด
ห่วยเบิ่งกัน สุดแท้แต่พระอาจารย์พุ่นแล้ว
อืม
พระอาจารย์เห็นเป็นตัวใดติ
แม่น อืม เอา เอาเขาเจ้าเอามาที่แรกเจ้าของเก่าเพิ่นเอามาอยู่นำเสียที่แรกเพิ่นถึงรางวัลที่สองนี่
อ
อ๋
ถึงรางวัลที่สอง
ืม
อ
ปู่มีมา อยู่นำ
เพิ่นเลยเอามาไว้วัด
เออเพิ่น
เจตูเห็นเป็นตัวใด
บ่เห็นหยังมืดตึ๊บ
เบิ่งซุหม่องดู แม่เจตู่คือสิตาบ่ดีดูแต่คือตาดีเด้อ
จังวะ
<laughs> เขาเป็นจังซั่น
ปู่เราให้แล้ว
แม่นบ่
แม่นค่ะถ้าเราบ่เห็นนี่คือเราให้ล่ะ
ก็คือจังเขาแม่ไล่มาเอาได้หลายเที่ยบ่เขา จักเที่ยน่ะเนาะเพราะว่าปู่เพิ่นให้แล้ว
แม่น เพิ่นให้แล้ว
อืม
คันเพิ่นให้แล้วเราสิบ่เห็น
อืม
มาฉันก็ขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเนาะที่ให้แนวทาง
แม่น
พี่น้อง FC เพิ่นคือตัวเลขเฮาก็ย้ำอยู่ตัวเก่าก็คือ58กับ09กับเลขน้องแมวเพราะว่าอาจารย์ไปเสี่ยงเลขชุดนี้แล้วเลยฝันว่าปู่บุญมีพายางไปเบิ่งหลังโบสถ์ เห็นพระทองคำพระเก่าพระแก่หลาย
อยู่หลังโบสถ์อยู่เรียมอยู่ริมฟังโบสถ์ฟังนั่น
เดี๋ยวสิพา FC เพิ่นย่างไปเบิ่งหม่องอาจารย์ฝันเนาะ
เอา เพิ่นไปไว้หม้องเก่ากัน
จ้าสาธุสาธุค่ะ เราก็ได้มาย้ำให้แล้วว่าเป็น เลข58กับ90หรือว่าเลขน้องแมวนั่นแหละเนาะค่ะเนาะตามที่แอดขึ้นหน้า จอให้เบิ่งเพราะว่า พระอาจารย์เพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นคือเพิ่นเสี่ยงเลขแล้วนะเพิ่นเลยฝันเนาะค่ะ FC ค่ะ